ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องรุ่งอรุโณทัยกันด้วยนะคะ ไปฟังกันต่อเลยค่ะ
ตกลงครับ อยากได้อะไรเป็นของขวัญ เลน่ายิ้มหวานสดใสไร้เดียงสาตามวัย โชคดีที่พี่ถาม และดีใจที่พี่ยังไม่กลับไปในวันนี้ เมื่อครู่เลน่ากับคุณพ่อและพี่กัญญาคุยกัน ว่าเลน่าอยากได้อะไร เลน่าจากเมืองไทยไปนานมาก เพื่อนตอนเด็กๆก็ลืมเลือนกันไปแล้ว เลน่าอยากไปเที่ยวทะเล แต่คุณพ่อไม่ว่าง และท่านก็ไม่วางใจ ให้เลน่าไปกับพี่กัญญากันเพียงลำพัง แต่จะให้รอว่าเมื่อไหร่คุณพ่อจะว่างมากพอ เลน่าก็คงเปิดเทอมพอดี พี่ไปกับพวกเรานะคะ ลีโอเลิกคิ้วและยิ้ม ยายน้อง ถ้าเธอไม่ใช่เลน่าของฉันแล้วล่ะก็ ให้ร่ายยาวมาเป็นชั่วโมง ฉันก็ไม่มีทางรับนัดนี้แน่ ตกลง ลีโอตอบกลับพร้อมยิ้ม โอกาสมาเยือนถึงปาก ทำไมเขาจะไม่อ้ารับไว้ล่ะ ลีโอสูดดมกลิ่นหอมของการ์ดที่มีลายมือของเลน่าเขียนเชิญเขามาร่วมรับประทานอาหารในมื้อสำคัญเข้าไปอย่างเต็มปอด จิตใจเขาก็เปลี่ยนไปทันที ตั้งหน้าตั้งตารอวันที่จะพาเธอไปทะเล วันร่วมการทานอาหารกันภายในไม่ได้ทำให้ลีโอตื่นเต้นเท่าวันเดินทางไปทะเล ดวงตาสองคู่สบกันหลายครั้งผ่านกระจกส่องหลัง ตั้งใจบ้างไม่ตั้งใจบ้างลีโอไม่ได้เก้อเขินอีกแล้ว และที่ทำให้เขาแปลกใจคือเลน่าก็เช่นกัน เธอไม่ได้เก้อเขิน หรือมีอาการเอียงอาอย่างที่หญิงสาวทั่วไปมักจะเป็นยามที่ถูกเขามอง เมื่อทั้งสามเดินทางมาได้ครึ่งทางแล้ว ลีโอเลี้ยวเข้าปั๊มน้ำมัน และต่างก็แยกย้ายไปทำธุระของตนเอง เมื่อกลับเข้ามาในรถ เบาะหลังก็มีน้ำผลไม้วางไว้ เลน่ายกขึ้นมาดื่มอย่างเข้าใจ เขามอบไมตรี เธอรับไมตรี ลีโอกระหยิ่มลิงโลดอยู่ในใจ ชีวิตชีวาของเขากลับมาอีกครั้ง แน่นอนว่าหลายวันก่อนหน้านี้ เขาค่อนข้างระมัดระวังท่าที ไม่บุ่มบาม นานแล้วที่ปากเขาไม่เอ่ยคำว่า เลน่า ใหญ่น้อง กัญญาคว้ามือน้องสาวร่างบางไว้ทันก่อนที่เลน่าจะวิ่งไปหาน้ำทะเลท่ามกลางแสงแดดจ้า ไปกินมื้อเที่ยงก่อน เลน่ายิ้มเจือน เพราะก่อนที่เธอจะได้รับอนุญาต เธอสัญญากับคุณพ่อและพี่สาวแล้วว่า เธอจะไม่ดื้อไม่ซนจะเชื่อฟัง แต่ก็อดย้ำไปไม่ได้ว่า ลูกหายดีแล้วและแข็งแรงแล้วมากๆ และทั้งสามก็ไปเลือกร้านกินอาหารทะเล เลน่าจึงยอมที่จะนั่งมองผืนท้องนภาสีฟ้าคราม ชื่นชมด้วยสายตาไปก่อน ลีโออดยิ้มขบขันท่าทางน่ารักของเลน่าไม่ได้ เธอก็คือเธอจริงๆ ความลี้ลับนี้มีใครเล่าจะเข้าใจ ทันทีที่เลน่าจากไปในครั้งนั้น ความสามารถพิเศษของเขาก็หายไปเช่นกัน เขากับเธอคงมีวาสนาต่อกันจริงๆ เมื่อจัดการเรื่องปากท้องพอหอมปากหอมคอแล้ว ทั้งสามก็เช็คอินเข้าพักโรงแรมหรู2ห้องนอน แน่นอนว่าสองสาวต้องพักอยู่ด้วยกัน การที่ได้อยู่ร่วมกันนานเกินครึ่งวันทำให้เขาเห็นอีกมุมหนึ่งของกัญญา ซึ่งในตอนแรกเขาดูไม่ออกเลยว่ากัญญาจะเป็นพี่สาวที่รักน้องสาวมาก รักมากจริงๆ เธอคอยระวังทุกอิริยาบถของน้องสาวเสียเหลือเกิน กระเป๋าลากใบเล็กๆ เธอก็ไม่ยอมให้เลน่าลากเอง ทั้งๆที่เลน่าสามารถทำได้ ผมเองลีโอจึงลากกระเป๋าของตนเองและของเลน่า ซึ่งในภาพทางสังคมแล้วลีโอต้องดูแลกัญญามากกว่าดูแลเลน่า แต่ในความเป็นจริงก็คือความเป็นจริงที่มันตรงข้าม แต่นั่นไม่ได้ทำให้ทั้งสามรู้สึกอะไรเลย กัญญารู้ซึ้งถึงแก่นแท้ความรู้สึกของลีโอมาโดยตลอด แต่ส่วนที่ลึกกว่าแก่นแท้นั้น กัญญาไม่อาจเข้าถึงได้ เธอจึงไม่เห็นส่วนที่ลึกกว่าแก่นแท้ว่าในนั้นมีใครอยู่ การจากไปแล้วของเลน่าตลอด 6 เดือน การใช้ชีวิตของผู้ที่เกี่ยวข้องกับเลน่าต่างก็แตกต่างกันไป มาวินไปแห่งหนใด ลีโอยังไม่ทราบข่าวคราว แต่เมื่อหลายวันก่อนเขาลองสืบผ่านโรซาลีหล่อนก็หายไปเช่นกัน จะเป็นไปได้หรือไม่ว่าโรซาลีที่รักพี่มาวินอยู่ข้างเดียวจะสมหวังแล้วในที่สุด ทางด้านแพทริกก็ยังคงดำเนินชีวิตของตนต่อไป โดยไม่เกี่ยวข้องกับพี่มาวิน พวกเขาตกลงยกเลิกสัญญาการเปลืองตัวของพี่มาวิน ด้วยค่าตอบแทนมหาศาลที่พี่มาวินจ่ายให้เป็นการปลดเปลื้องพันธนาการระหว่างกัน บุญคุณความแค้นจบสิ้น แน่ละถ้าแพทริกไม่ยอมเลิกลา เขาลีโอเนี่ยแหละจะกัดแพทริกไม่ยอมปล่อย ดูๆไปเรื่องราวจะจบลงด้วยดีสำหรับคนที่มีชีวิตอยู่ แต่ไม่ใช่สำหรับเขาเลย เขายังไม่สามารถลืมเลน่าได้ คิดถึงเธออยู่ตลอด ตอนนั้นเขาไม่เข้าใจ แต่ตอนนี้เขาเข้าใจแล้ว เพราะกัญญาที่ยังวนเวียนอยู่ข้างกายเขา เธอเป็นพี่สาวของเลน่าในชาติที่สองของเลน่าของเขานั่นเอง <laughs> เสียงหัวเราะก้องกังวานเต็มไปด้วยความสุขของสองสาวที่ชวนกันวิ่งลงทะเลไป ทำให้ลีโอที่นอนอาบแสงแดดที่ค่อยๆจางลงตามกาลเวลาของการเข้าสู่ยามเย็น แน่นอนว่าเขามองเพียงร่างบอบบาง ส่วนเว้าโค้งสมวัย 17 ไม่อาจเทียบสาวงามสะพรั่งอย่างกัญญาได้ แต่เขากลับไม่อาจละสายตาจากเลน่าได้เลย เพียงแค่มอง ภายใต้กางเกงของเขาก็ตึงแข็งอย่างช่วยไม่ได้ นานแล้วจริงๆที่เขาไม่ได้รู้สึกแบบนี้ จนเขาคิดว่าตัวเองได้กลายเป็นผู้บำเพ็ญไปแล้ว สายตาไม่เคยละไปจากร่างบางที่ทุกอย่างยังดูน่ารักไปหมด เธอกำลังกึ่งวิ่งกึ่งเดินมาทางนี้ หญิงสาวตัวแดงคล้ำแดดอย่างชัดเจน ครีมกันแดดที่พี่สาวของเธอทาให้ช่วยเธอไม่ได้เลยหรือไง เขาคิดอย่างไม่พอใจ มีอะไรเหรอคะ เลน่าเอ่ยถามเมื่อเห็นสายตาของลีโอ พี่คิดว่าเลน่าควรพอแล้ว เขาพูดพร้อมกับมองเธอจรดปลายเท้า เธอสวมชุดว่ายน้ำสีน้ำเงินตัดกับผิวขาวจนซีดของเธอ แต่ตอนนี้ผิวเธอแดงเป็นสีชมพูเข้ม เลน่ามองตามสายตาของลีโอและเลิกคิ้วอย่างไม่เข้าใจ เธอดูดน้ำผลไม้เพิ่มอีกนิดและวางแก้วไว้ น้องเพิ่งจะเล่นน้ำไปไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยนะคะ เธอบอกเขาและยืดแขนยืดตัวรับลมทะเล คุณหมอบอกกับเลน่าว่าอากาศอบอุ่นเป็นยาธรรมชาติที่ดีมากๆ ผิวของเลน่าถูกแสงแดดนิดเดียวก็คล้ำง่าย แต่ไม่ได้เป็นอะไร ไม่นานก็กลับมาเป็นปกติแล้วค่ะ ลีโอนิ่งเงียบไป ผิวกายเธอเหมือนกับเลน่าของเขา ถูกแดดนิดแดดหน่อยก็เป็นแบบนี้ ซึ่งนั่นเป็นผลข้างเคียงของโรคที่เป็น แต่เลน่าคนนี้ไม่ได้เป็นโรคเลือด คงเป็นผลข้างเคียงจากการเป็นเจ้าหญิงนิทรามานาน ลีโอมองเส้นผมดำยาวถูกมัดไว้หลวมๆ เผยใบหน้ารูปหัวใจดวงน้อย จมูกเล็กรับกับใบหน้าให้ตายเถอะ เขาอยากขบกัดจมูกโด่งเล็กๆนั้นเสียเหลือเกิน ริมฝีปากจิ้มลิ้ม ขยับเปิดและปิดแบบนั้นอยู่หลายครั้ง เธอกำลังปรับลมหายใจ นำอากาศเข้าปอดทางปากเป็นส่วนใหญ่ จนทรวงอกเล็กๆ เหมือนสามเหลี่ยมก้อนเล็กๆ สองก้อนกำลังกระเพื่อมขึ้นลงตามจังหวะ สายตาคมไล่ลงมาต่ำ มองหน้าท้องที่แบนราบ จนมาจบที่สามเหลี่ยมหัวทิ่ม จุดกึ่งกลางระหว่างขาเรียวเล็ก ลีโอสูดลมหายใจเข้าอย่างยากลำบาก น้ำลายในปากเหนียวหนึบ เขาแทบจะกลืนไม่ลงคอแล้ว พอเถอะ เดี๋ยวค่ำๆพี่จะพาไปนั่งกินข้าว ฟังเพลงในบาร์ของโรงแรม เลน่าอยู่ดึกมากไม่ได้ ถ้ามัวแต่เสียเวลาอยู่ตรงนี้ จะมาบอกว่าพี่ไม่เตือนไม่ได้นะ เลน่าดวงตาเป็นประกาย เธออายุยังไม่ถึง 18 ไม่สามารถไปยังสถานที่ที่กำหนดอายุได้ แต่บาร์บางแห่งที่มีการควบคุมเวลา เธอจะสามารถเข้าไปกินข้าวได้ถึง 4 ทุ่ม เมื่อนึกได้อย่างนั้น เลน่าก็วิ่งกลับไปหาพี่สาว และทั้งสองก็จูงมือขึ้นมาจากทะเล และนัดกันอีกครั้งอีก2 ชั่วโมง เชิญทางนี้ครับ บริกรร้านกล่าวต้อนรับลูกค้าทั้งสาม เมื่อผ่านประตูกระจกเข้าไปด้านใน ก็เหมือนเข้าสู่ห้วงเวลายามค่ำคืนดึกดื่น ทั้งๆที่เพิ่งจะเป็นเวลายามเย็น ลีโอรับเมนูมาจากพนักงานและยื่นส่งให้สองสาวเป็นคนสั่งอาหาร ส่วนเขาสั่งเครื่องดื่มของเขากับของกัญญาเป็นเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ สำหรับเลน่าเขาสั่งเป็นน้ำผลไม้ กัญญาชอบดื่มไวน์ เขาก็จัดไวน์ให้ ส่วนตัวเขาเป็นเบียร์ เขาต้องการเพิ่มความกล้าหาญให้กับตัวเองเช่นกัน แม้ความมั่นใจเขาจะเต็มเปี่ยมว่าคืนนี้ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเลน่าจะต้องเปลี่ยนไป บรรยากาศสบายๆ กัญญาหญิงสาวที่แต่เดิมเป็นหญิงปราดเปรียวเชื่อมั่นในตัวเองมาโดยตลอด แต่เหมือนว่าเธอจะกักเก็บกดความเป็นตัวตนของตัวเองไว้นาน ในวันนี้เธอดูเปลี่ยนไปมาก เธอดูมีความสุขอย่างมาก สายตามักหันไปมองน้องสาวและยิ้ม เธอยิ้มแล้วยิ้มอีก มองน้องสาวของตัวเองเหมือนมองนางฟ้า เรื่องเล่าที่เคยได้ยินมาคงจะเป็นจริงสินะ ลีโอคิดในใจ สาเหตุที่จู่ๆเลน่าก็กลายเป็นเจ้าหญิงนิทรานั้นไม่มีใครรู้ หมอก็ไม่อาจบอกสาเหตุได้ บอกเพียงว่าเธอเข้านอนและยังไม่ตื่น ร่างกายเธอแสดงสภาวะการหลับเท่านั้น แต่ที่จู่ๆเป็นแบบนี้ เป็นช่วงเวลาที่เลน่าย้ายเข้ามาอยู่กับพี่สาว ทั้งๆที่เป็นพี่น้องที่รักกัน เมื่อหาสาเหตุไม่ได้ กัญญาจึงกลายเป็นผู้ต้องสงสัย แต่เลน่าไม่ได้เสียชีวิต และหาหลักฐานอะไรไม่ได้ จึงมีแต่คำเล่าลือเท่านั้น กัญญาคงแบกรับคำเล่าลือนี้ไว้มานานแล้ว ให้เธอได้ปลดปล่อยให้หมดเสียให้สิ้นในวันนี้ ทั้งสามกินดื่มพร้อมเจรจาพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน จนเมื่อร่างกายมีปริมาณแอลกอฮอล์เพิ่มมากขึ้น กัญญาที่นับว่าคอแข็งก็เริ่มมึนๆ ลีโอชำเลืองมองนาฬิกา พวกเขานั่งกันหลายชั่วโมงแล้ว อีกครึ่งชั่วโมงก็4 ทุ่มแล้ว กัญญาอยากต่ออีกไหม สำหรับกัญญาแล้ว4 ทุ่มน่าจะเป็นการเริ่มต้นสำหรับเธอ แต่ไม่ใช่สำหรับเลน่า เลน่าพี่จะไปส่งเธอที่ห้องก่อน เลน่ามองพี่สาวของตนที่ยังอยากนั่งต่อ เธอจึงพยักหน้า เหมือนได้พี่กัญญาคนเดิมกลับมาแล้ว เลน่าพึมพำออกมาเมื่อได้อยู่เพียงลำพังกับลีโอ จำอะไรไม่ได้เลยเหรอ เลน่าพยักหน้าและย้ำว่าเธอไม่รู้เช่นกันว่าทำไมตัวเองถึงนอนไม่ตื่นนานขนาดนั้น ก็แค่ตื่นนอนมาเท่านั้น แต่กล้ามเนื้ออ่อนแรงมาก ต้องพักทำกายภาพบำบัดนานถึง6 เดือน น้องเลยรู้ว่าพี่กัญญาต้องแบกรับคำใส่ร้ายมากมาย ทั้งๆที่เราสองคนเป็นพี่น้องที่รักกันมากแท้ๆ ลิฟต์เปิดเมื่อมาถึงชั้นห้องของพวกเขา ลีโอคว้าข้อมือเล็กและกอบกุมไว้ เลน่าตกใจไม่น้อย เพราะแม้จะสนิทกับชายตรงหน้ามากขึ้น แต่พวกเขาทั้งสองก็ยังไม่เคยแตะเนื้อต้องตัวกันมาก่อน เลน่ารู้สึกร้อนผ่าวที่มือ ข้างที่เขากอบกุม ขนอ่อนทั่วร่างกายลุกชัน ดวงแก้มเธอร้อนจนอาจจะแดงไปแล้วใครจะคาดคิดว่าหลังมือเนียนขาวสัมผัสกับริมฝีปากของเขา ทุกอาการก่อนหน้านี้รุนแรงเป็นร้อยเท่าพันเท่า ปฏิกิริยาตอบสนองกลับของเธอมันช่างรุนแรงจริงๆ ดวงตากลมเปิดกว้างเมื่อปลายลิ้นหนาตวัดเลียหลังมือเธอ นี่มันอะไรกัน เลน่าไม่เข้าใจ หัวใจเธอเหมือนจะทะลุออกมา ดวงตากลมจ้องสบประสานกับสายตาคมหวานที่กำลังหว่านเสน่ห์ให้เธออย่างไม่ปิดบัง พี่ เลน่าเอ่ยเรียกเขาตะกุกตะกัก ไปกันเถอะ เขาพูดพร้อมกับจูงมือเธอให้เดินต่อไป นี่ห้องของพี่นะคะ ไปเถอะ เขาใช้คีย์ปลดล็อกประตูและผลักเข้าไป เลน่ามองเขาด้วยความตกใจ กลัวพี่เหรอ เลน่าอยากพยักหน้า แต่เขาอ่อนโยนกับเธอ แล้วความกลัวที่ก่อเกิดในใจเธอกลับมีกระแสบางอย่าง พยายามทำลายความกลัวนั้น เลน่าจึงส่ายหน้า มันไม่ดีไม่ใช่เหรอคะ ตรงไหนไม่ดี ลีโอเลิกคิ้วทำท่าไม่เข้าใจกับสถานการณ์ตรงหน้า เขาปล่อยมือนิ่มและเดินเข้าไป เขาไม่ต้องการใช้กำลังบังคับเธอ พี่มีแต่ความจริงใจให้กับเลน่า ลีโอเอ่ยออกไป ขาก็ไม่ได้หยุดก้าวเข้าไปในห้องจนหายลับเข้าไปในส่วนด้านในหลังผนังสีขาว ลีโอยืนพิงผนังรอ ตอนนี้หัวใจเขาเต้นแรงขึ้น เลน่ามองไม่เห็นเขาแล้ว เสียงสักนิดก็ไม่ได้ยิน พี่ เธอจึงตัดสินใจเอ่ยเรียกเสียงดัง แต่สิ่งที่ได้รับมาคือความเงียบ คิ้วเรียวเล็กขมวดเข้าหากัน พร้อมตัดสินใจเดินเข้าไปด้านใน เสียงประตูปิดลงตามหลัง เลน่าเดินเข้าไปตามทิศทางที่เขาหายไป ในห้องนอนว่างเปล่า ประตูห้องน้ำปิดไม่สนิท และในเวลาเดียวกัน เสียงน้ำที่ไหลจากฝักบัวก็ดังแทรกความเงียบ พี่ลีโอ เลน่าหยุดเดิน ยืนอยู่กับที่เรียกเขาเสียงดังขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อย คราวนี้เขาตอบกลับแค่คำเดียว นี่เขางอนเธออย่างนั้นเหรอ เลน่าอดไม่ได้ที่จะต้องคิดแบบนี้ ตั้งแต่วันที่ได้เจอเขาครั้งแรกที่สนามบินในตอนนั้น เธอก็ให้มิตรภาพต่อเขาในฐานะว่าที่พี่เขย ไม่ได้เกินเลยอะไร แต่เมื่อเวลาผ่านไปได้เจอกันหลายครั้ง กอบกับที่พี่สาวบอกความลับความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขา แม้ตอนนั้นเธอจะรู้สึกเสียดายที่ต่อไปในอนาคตกับเขาจะมีการห่างเหินกัน พยายามจะไม่คิดอะไร แต่แล้วเธอก็รู้สึกว่าสายตาของเขามันแปลกไป ตอนนั้นเธอไม่มั่นใจ เพราะไม่อยากคิดเข้าข้างตน แต่ทุกอย่างก็มีการก้าวหน้า เมื่อได้อยู่ด้วยกันมากขึ้น เขาเอาใจใส่เธอ ทุกครั้งที่เธอหันไปจะต้องเจอสายตาเขาที่มองเธออยู่แล้ว เลน่ายืนคิดเพลินๆ เสียงประตูห้องน้ำเปิดกว้างขึ้น ดวงตากลมโตมองเขาที่ร่างกายยังคงเต็มไปด้วยหยดน้ำพราว เส้นผมดำยุ่งเหยิงจากการถูกเช็ดอย่างลวกๆ พี่ เลน่าครางออกมาอย่างช่วยไม่ได้ เขาโป๊ก็ไม่เชิง เขาพันเอวสอดไว้ด้วยผ้าขนหนู ลีโอมองสบตาเธอ ร่างกายเขาร้อนรุ่มจนต้องเข้าไปอาบน้ำ สิ่งที่คิดดูจะสูญเปล่า เมื่อออกมาและเห็นเธอยืนอยู่ตรงหน้า เขาไร้อารมณ์ความรู้สึกมานาน อดกลั้นมานาน ความอดทนกลายเป็นความโกรธ เขาครางในคออย่างไม่พอใจ เดินผ่านเลน่าไปเปิดตู้เย็น หยิบเบียร์ออกมาเปิดและดื่มทีเดียวครึ่งกระป๋อง พี่ขอโทษ ลีโอเอ่ยออกมาในที่สุด เลน่าฟังออกว่าเขาน้อยใจ พี่เป็นอะไรไปเหรอคะ เลน่าลองอย่างเชิงถาม ลีโอมองเลน่าด้วยแววตาบ่งบอกอย่างไม่ปิดบังว่าเขาไม่พอใจ เขาพยักหน้าขอบกรามแน่น พี่ขอโทษ เลน่ากลับไปนอนเถอะ เขาพูดพร้อมกับวางกระป๋องเบียร์และเดินไปเปิดตู้เสื้อผ้า พี่โกรธน้อง ลีโอหันกลับมาเผชิญหน้า ใช่ พี่โกรธ พี่ขอเวลาให้กับตัวเองสักหน่อย ลีโอขอบกรามแน่น สะกดอารมณ์เกรี้ยวกราดที่สุมอยู่ในอกไว้ เวลาอะไร พี่ลีโอเป็นอะไรไป ทำไมไม่พูดออกมาตรงๆ ได้ พี่ชอบเลน่า ไม่เชื่อว่าเลน่าจะมองไม่ออก ทุกการกระทำของพี่มีตรงไหนที่ไม่ชัดเจน แล้วเลน่าถ้าไม่ชอบพี่ทำไมถึงต้อง ลีโอละคำว่าทอดสะพานไว้ทัน ใครบอกพี่ว่าน้องไม่ชอบพี่ สิ้นเสียงคำพูดของเลน่า ห้องทั้งห้องตกอยู่ในความเงียบ
หากหาตอนหานิยายสนุกสนุกไม่เจอเข้าไปกดที่เพลย์ลิสต์นะคะ แต่อย่างไรแล้วอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ